สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเหตุการณ์ของเทพสายฟ้ากัน แต่ทว่านี่จะเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลนะครับ อีเวนต์นี้ก็คืออีเวนต์ Siege นั่นเองครับผม เหตุการณ์นี้นะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อจากเรื่องราวที่เราทำกันมาเลยนะครับผมเป็นเรื่องราวต่อจากตอนเทพสายฟ้านั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันเนี่ยครับผม เราจะขอเตือนให้ผู้ชมกันก่อนนะครับว่าให้ท่านผู้ชมกลับไปดูตอนเก่าๆก่อน ท่านผู้ชมนั้นจะได้ดูรู้เรื่องที่สุดนะครับ ให้เวลากดกลับไปดู 3 2 1 และอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันนะครับ เราจะต้องเล่าถึงเรื่องของฮีโร่ตัวอื่นก่อน ถ้าผู้ชมจะได้ดูอย่างเข้าใจที่สุด ในตอนนี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมรู้ไว้ก่อนเลย ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะอธิบายกันเพิ่มเติมให้ในคลิปถัดๆไป ในตอนนี้มารู้ main หลักๆของมันก่อน ในตอนนี้นะครับกัปตันอเมริกาหรือว่าสตีฟโรเจอร์นั้นได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้ว ทีมอเวนเจอร์และหน่วยชิลได้แตกลงจากอีเวนต์ Secret Invasion ซึ่งในตอนนี้ก็ได้มีหน่วยใหม่ถูกตั้งขึ้นมาให้ชื่อว่าหน่วยแฮมเมอร์ส่วนทีมอเวนเจอร์นั้นจะถูกตั้งเป็น Dark Avenger แทน และผู้นำของหน่วยแฮมเมอร์และทีม Dark Avenger ก็คือนอร์แมนออสบอร์นหรือว่ากอบบินนั่นเองนะครับ และในตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว มาเริ่มรับชมเหตุการณ์ Siege กันเลยดีกว่าครับ ดูเหมือนว่าในตอนนี้นั้นโลกินั้นจะคิดแผนการชั่วร้ายครั้งใหม่ของเขาออกมาแล้ว และพันธมิตรคนใหม่ที่จะมาช่วยโลกิทำให้แผนการนี้สำเร็จก็คือนอร์แมนออสบอร์นนั่นเอง นอร์แมนที่รักเอ๋ยข้ามีอะไรบางอย่างมาเสนอให้เจ้า เจ้าเห็นชายคนนั้นไหม ชายคนนั้นคือโวลสแต็กนั่นเอง ข้าไม่รู้จักมันหรอกมันคือใคร มันคือหนึ่งในทีม Warrior Three ยังไงล่ะ หนึ่งในนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในแอสการ์ด ในตอนนี้โวลสแต็กนั้นได้ออกเดินทางท่องโลกกว้างอยู่ ซึ่งโลกีนั้นก็มีไอเดียดีๆมาเสนอนอร์แมน อย่างที่เจ้ารู้ดีและข้าก็รู้ดี แอสการ์ดนั้นไม่ควรจะมาอยู่บนโลกใบนี้ เราควรจะให้แอสการ์ดย้ายไปอยู่ที่อื่นสิ โลกีนั้นไม่ชอบมากๆเลยที่แอสการ์ดนั้นต้องมาอยู่ปนกับมนุษย์สามัญ เขามีไอเดียที่จะย้ายแอสการ์ดออกไปที่อื่น แต่ทว่าไอเดียของเขาคืออะไรกันงั้นหรอ โลกีนั้นได้ปั่นหัวนอร์แมนออสบอร์นให้จัดฉากให้โวลสแต็กนั้นดูเหมือนการเป็นคนร้าย จากนั้นนอร์แมนนั้นจะได้เข้าจู่โจมแอสการ์ดได้ และนี่จะเป็นเหตุผลที่ดีที่โลกีนั้นจะใช้เหตุผลนี้ในการย้ายแอสการ์ดไปที่อื่น จริงๆ แผนการนี้ก็ไม่ใช่แผนการร้ายอะไรหรอกครับ โลกีนั้นแค่ไม่ต้องการให้แอสการ์ดนั้นมาอยู่บนโลกมนุษย์เท่านั้นเอง โลกีนั้นยังคงรักแอสการ์ดอยู่เหมือนเดิม แต่ทว่าโลกีนั้นจะเลือกพันธมิตรถูกคนหรือไม่ เราคงต้องมารับชมกันแล้วครับ ในตอนนี้ได้เกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นในเมืองชิคาโก ซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนั้นเองโวลสแต็กนั้นจะอยู่ที่นั่นพอดี โวลสแต็กนั้นเป็นพลเมืองดีครับผม เขาเลยช่วยหยุดโจรเอาไว้ แต่ทว่าโวลสแต็กนั้นไม่รู้ถึงพลังของตัวเอง โลกมนุษย์นั้นไม่เหมือนกับแอสการ์ด สิ่งมีชีวิตในโลกมนุษย์นั้นช่างเปราะบางเหลือเกิน โวลสแต็กนั้นไม่เข้าใจถึงเรื่องนี้และเขาก็ไม่เข้าใจวิถีทางของมนุษย์ โวลสแต็กนั้นเพียงแค่ต้องการจะทำความดีเท่านั้น เขาช่วยจับโจรเอาไว้ แต่ทว่าในตอนนั้นเองเหล่าวายร้ายกลุ่มใหม่ก็ได้โผล่มาและเข้าจู่โจมโวลสแต็กในทันที กลุ่มวายร้ายนั้นลุมยิงพลังใส่โวลสแต็กในทันที ซึ่งโวลสแต็กนั้นก็ตอบโต้ด้วยการปัดป้องพลังออกไป แต่ดูเหมือนว่าพลังนั้นมหาศาลเหลือเกิน พลังที่โวลสแต็กปัดออกไปนั้น ได้ทำลายสิ่งปลูกสร้างรอบข้าง และได้ฆ่าชีวิตมนุษย์ไปมากมาย และหลังจากที่เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นนี้เองเหล่าวายร้ายก็ได้หายตัวไป ทิ้งโวลสแต็กไว้ที่นั่น ซึ่งภาพก็ดูเหมือนว่าโวลสแต็กนั้นบ้าคลั่งและได้ทำลายโลกใบนี้ ข่าวนี้นั้นถูกแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการสินะออสบอร์น ในตอนนี้แผนของข้าสำเร็จลงแล้ว ใช่มันสำเร็จแล้วล่ะโลกิ ทีนี้พาข้ากลับไปที่ออฟฟิศซะ ในตอนนี้ข่าวหายนะที่โวลสแต็กได้ก่อขึ้นมานั้นได้ดังไปทั่วอเมริกา นอร์แมนออสบอร์นซึ่งในตอนนี้เป็นหัวหน้าหน่วยแฮมเมอร์อยู่นะต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว ซึ่งมันก็เข้าแผนของเขาเป๊ะๆเลยครับ นอร์แมนนั้นสั่งให้อเวนเจอร์ทุกอย่างนั้นรวมพลังกันในทันที เตรียมกำลังพลทั้งหมดที่หามาได้แล้วเริ่มดำเนินการได้เลย เราจะไปบุกแอสการ์ดกัน แต่ว่าท่านนอร์แมนคะ มันต้องมีแบบวิถีทางเราต้องขออนุญาตก่อน ช่างหัวมันสิ ฟังฉัน ฉันจะไปบุกแอสการ์ดเดี๋ยวนี้ เชื่อฉันเถอะ สิ่งที่ฉันทำน่ะมันถูกแล้ว ในเวลาต่อมานี้เอง นอร์แมนออสบอร์นนั้นก็ได้ไปขอคำปรึกษาจากแอริสเทพแห่งสงคราม ซึ่งในตอนแรกแอริสนั้นก็จะปฏิเสธครับผม ข้าจะไม่มีวันสู้กับเทพแห่งแอสการ์ดแน่ และข้าก็จะมาที่นี่เพื่อหยุดท่านนอร์แมน แต่ดูเหมือนว่าเล่ห์เหลี่ยมของนอร์แมนนั้นจะมีเยอะมากๆจนสามารถโน้มน้าวจิตใจของแอริสได้ ในตอนนี้ตอและโอดินไม่ได้อยู่ที่แอสการ์ดอีกต่อไปแล้ว ชายที่ครอบครองแอสการ์ดอยู่นั้นคือโลกีนะ แต่มันก็ยังไม่ถูกอยู่ดีนะนอร์แมน เราไม่ควรจะไปยุ่งกับเทพ การต่อสู้นี้ไม่ใช่การต่อสู้ของท่าน แล้วทำไมแอสการ์ดถึงมาอยู่บนโลกได้ล่ะ แกไม่เห็นหรือไง ถ้านี่ไม่ใช่การต่อสู้ของพวกเราทำไมแอสการ์ดไม่ไปอยู่ในโลกของมันล่ะ ถ้าพวกเราไม่ลงมือแล้วใครจะลงมือให้เราล่ะ ก็ได้นอร์แมนในครั้งนี้ข้าจะเชื่อท่าน แต่ถ้าว่าถ้าเจ้าโกหกแล้วก็ หัวของเจ้าได้หลุดออกจากบ่าแน่ และในช่วงเวลาต่อมานี้เอง นอร์แมนนั้นก็ได้รวบรวมเหล่าฮีโร่และวายร้ายมามากมายเพื่อเตรียมการไปบุกแอสการ์ด ในตอนนี้พวกเจ้าทุกคนคือนักรบ นี่คือสิ่งที่ข้าเรียกเจ้า ไม่ว่าพวกเจ้าจะถูกฝึกมาเช่นไร ในตอนนี้ชะตากรรมนั้นได้พาเจ้ามาที่แห่งนี้แล้ว ในวันนี้นี่คือเหตุผลที่เจ้าอยู่ที่นี่ การต่อสู้ที่พวกเจ้ากำลังจะไปเผชิญนั้น จะทำให้พวกเจ้าต้องใช้ความสามารถสูงสุดของพวกเจ้าที่เคยใช้ออกมา ศัตรูที่เรากำลังไปเผชิญนั้น คือศัตรูที่ควรค่าแก่การต่อสู้เหล่านักรบที่มีพลังสูงส่งนั้นกำลังรอทดสอบเจ้าอยู่ ในตอนนี้เรารู้แล้วว่าศัตรูของเราคือใคร พวกมันคือเทพ แต่ทว่าพวกมันไม่รู้จักเรา พวกมันไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรได้บ้าง และในวันนี้พวกเจ้าจะโชว์ให้พวกมันเห็นว่าพวกเจ้าทำอะไรได้บ้าง โลกทั้งโลกจะต้องจดจำเจ้า เหตุการณ์ในวันนี้นะจะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล แอริสนั้นได้กล่าวปลุกใจให้กับเหล่าฮีโร่ที่มารวมตัวกัน เหตุการณ์นั้นตัดไปที่ฝั่งของทำเนียบขาว ดูเหมือนว่าทำเนียบขาวนั้นจะไม่เห็นด้วยกับการโจมตีของนอร์แมน พวกเขาพยายามจะหยุดในทันที แต่ดูเหมือนว่านอร์แมนนั้นจะไม่สนใจแล้ว ท่านครับ ในตอนนี้เราไม่สามารถควบคุมนอร์แมนได้อีกต่อไปแล้ว จากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่ฝั่งของแอสการ์ด ในตอนนี้โลกินั้นได้มาเตือนภัยให้กับบาวเดอร์ได้รู้ ข้าไม่เข้าใจพวกมนุษย์จริงๆ ทำไมพวกมันถึงบังอาจมาโจมตีแอสการ์ดได้ เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาสามัญจะมาสู้อะไรกับเทพผู้เป็นอมตะได้ แต่เมื่อสิ้นเสียงของบาวเดอร์นี้เองแอสการ์ดก็ต้องสั่นสะเทือน ในตอนนี้เซนทรีนั้นได้เปิดการโจมตีใส่แอสการ์ดแล้ว และในวินาทีต่อมานี้เองนอร์แมนนั้นก็ได้นำกองกำลังจำนวนมหาศาลเข้าจู่โจมแอสการ์ดในทันที การต่อสู้นั้นได้เริ่มต้นขึ้นด้วยความรุนแรง กองกำลังจากทั้งสองฝ่ายนั้นได้เข้าปะทะกัน และเมื่อแอสการ์ดมีภัย เจ้าชายแห่งแอสการ์ดนั้นก็ต้องกลับมาปกป้อง ในตอนนี้นั้นตอได้มุ่งหน้ามาที่แอสการ์ดแล้ว ตอนนั้นมุ่งหน้าที่จะโจมตีนอร์แมนออสบอร์นในทันที แต่ทว่าในตอนนั้นเองเซนทรีก็ได้มาขัดขวางเขาไว้ เซนทรีนั้นได้ใช้พลังของเขาลากตัวต่อไปนอกรัศมีการต่อสู้ ซึ่งดูเหมือนว่านี่จะเป็นแผนที่ถูกวางเอาไว้อยู่แล้ว กองกำลังของนอร์แมนออสบอร์นจำนวนหนึ่งนั้นได้มาดักซุ่มรออยู่ตรงนี้อยู่แล้ว และเมื่อตอถูกลากมาที่นี่ พวกเขาก็ลุมโจมตีใส่ตอในทันที เอาล่ะได้เวลาแล้วโจมตีเทพสายฟ้าด้วยทุกอย่างที่เรามี อย่าให้มันลุกขึ้นมาได้ ตูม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 แต่ตอนนี้ได้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น น้อยพวกแกช่างกล้าดียังไง ใช่พวกเรากล้าดีที่จะมาท้าทายท่าน ออสบอร์นนั้นได้เข้าจู่โจมต่ออย่างต่อเนื่อง ในตอนนี้เหตุการณ์นี้นั้นได้ถูกถ่ายทอดสดไปทั่วโลก นี่คือภาพสดจากแอสการ์ด ในตอนนี้ตอเทพแห่งสายฟ้านั้นได้ถูกนอร์แมนออสบอร์นจัดการลงแล้ว และดูเหมือนว่าในการถ่ายทอดสดนี้เองจะได้มีชายคนหนึ่งกำลังดูเหตุการณ์นี้อยู่ และชายที่กำลังดูเหตุการณ์นี้อยู่ก็คือสตีฟโรเจอร์นั่นเอง เขาจะยอมไม่ได้แล้ว นี่มันบ้ากันไปใหญ่แล้ว สตีฟโรเจอร์นั้นจะต้องนำอเวนเจอร์กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วมาหยุดเหตุการณ์นี้ให้ได้ แต่ทว่าเรื่องราวนั้นคงต้องเป็นเรื่องราวใน part หน้าแล้วครับ เรื่องราวใน part นี้ได้จบลงแล้ว และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นคงต้องรอติดตามชมในวันพรุ่งนี้ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน อะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลย ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวที่นั้นมันเข้มข้นและสนุกมากๆนะครับ ซึ่งหากท่านผู้ชมหลายๆคนดูแล้วยังงงอยู่นะครับผมว่าทำไมสตีฟโรเจอร์นั้นกลับมาได้ หรือว่า Dark Avenger คืออะไรเนี่ย ก็ต้องรอกันหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำคลิปอธิบายแยกไว้ให้ฟัง ยังไม่อยาก spoil อีเวนต์อื่นในตอนนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอีเวนต์สำคัญที่จะเปลี่ยนทุกอย่างในโลก Marvel ไปอีกอีเวนต์หนึ่งก็คืออีเวนต์ Secret Invasion นั่นเองนะครับ อีเวนต์นี้นะจะทำให้ทีม Avenger แตกหน่วยชิลพัง และจะเป็นเหมือนการเริ่มต้นยุคใหม่ของ Marvel ซึ่งเรียกว่ายุคมืดนั่นเองนะครับผม และยุคมืดนี้นะจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามชมกันในคลิปที่จะทำออกมาในถัดๆไปนี้นะครับ อาจจะต้องรอกันหน่อยสักพักหนึ่งเพราะเดี๋ยวจบเหตุการณ์นี้นั้นจะเป็นเหตุการณ์ของ DC แล้วค่อยวนกลับมาที่ Marvel อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแฟนๆ Marvel ก็ต้องรอกันหน่อยละกัน แต่รับรองว่าทำออกมาแน่นอนนะครับผม ส่วนเหตุการณ์อื่นๆที่ได้เคยบอกไว้ว่าจะทำเนี่ย ก็เดี๋ยวจะทยอยทำมาละกัน ตัวอย่างก็เช่นแบบ War of King อะไรแบบนี้เหตุการณ์ของ Vulcan บนอวกาศนะครับ เดี๋ยวจะทำออกมาให้ทีหลังนะ ในตอนนี้ขอทำอันนี้ให้จบไปเป็นเรื่องๆก่อน เพราะว่าทำแบบผมคิดดูแล้วเนี่ยทำปนๆกันไปสักพักหนึ่งเป็นตอเป็นกัปตันเป็นอะไรตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะไปหมดครับผมดูกันไม่รู้เรื่องแน่นอน จะแบบยากต่อการดูให้เข้าใจและต่อเนื่องเนี่ย เพราะฉะนั้นผมเลยตัดสินใจที่จะทำให้มันจบเป็นเรื่องๆไปเลยละกัน แล้วค่อยนำมาผูกเรื่องกันทีหลังท่านผู้ชมน่าจะดูเข้าใจกันมากกว่า ซึ่งหากท่านผู้ชมคนไหนนั้นอยากดูเรื่องราวที่มันต่อเนื่องและยาวกันเนี่ยลองกดเข้าไปดูในช่อง playlist ได้นะครับ ผมได้ทำการเรียงอีเวนต์เรียงเรื่องราวให้อยู่แล้ว กดคลิกเดียวนี่ดูกันยาวๆเป็นชั่วโมงเลยครับผมเรียงกันไว้แบบ 20 part 10 part อะไรแบบนี้ไปกดดูกันได้เลย มีทั้ง DC และ Marvel นะครับ แล้ววันนี้ก็ได้พูดกันมายาวขนาดนี้แล้ว จะรออะไรกันอยู่อีกล่ะ ไปกดดูเลยเดี๋ยวนี้เลยนะ playlist DC นี่ต้องบอกเลยว่าสนุกมาก เป็น Blackest Night Brightest Day อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้ววันนี้คงต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน